สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Bloody Visitor ผู้มาเยือนสีเลือด เป็นเกมของคุณ Fearscape ซึ่งเราเคยเล่นเกมของเขาเอาไว้อยู่ก็คือเกม The Last Call นะคะ เป็นเกมสยองอีกหนึ่งเกม เกมสั้นๆ ก็เหมือนมันจะออกไปในแนวเหมือนเป็นหนังสยองขวัญสมัยก่อนนะ อันนี้ก็เป็นกล่อง VHS มาเลย เขากระหายเลือดอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถึงเกมนี้จะเป็นเกมสั้นๆ แต่เขาบอกว่ามีอยู่ถึง 4 ฉากจบเลยนะ เรื่องราวเขาบอกว่า วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แสนธรรมดาสำหรับตัวเรา แต่ว่าเรากลับได้รับสายโทรศัพท์ที่ไม่ธรรมดา เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อะร้านซักรีด ไหนว่าไปได้รับสายโทรศัพท์ไง วิ่งได้ ไม่ ได้ <laughs> สรุปได้ ขอดูรอบๆนี่ก่อนแล้วกันนะ อ้าว ไม่ได้ ไปดูไม่ได้ ออกได้เปล่า ทางนี้ไม่ได้ ทางนั้นล่ะ ไม่ได้ ต้องเข้าอย่างเดียว เปิดตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ ฉันมาซักผ้า เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลย มีใครอยู่ไหมคะ งั้นรอหน่อยละกันนะ เข้าได้ไหมอ่ะ ไม่ให้เข้าแฮะ ฉันว่าฉันจะเข้าไปหน่อยนะ ดูซิว่ามีคนอยู่หรือเปล่า โอ้ ผ่านเข้าไปได้เลย ขอโทษนะคะที่บุก ออกกันเถอะ ออกกัน ออกเลย นี่มันบ้าอะไรคะเนี่ย ต้องไปแล้ว ตอนนี้เลย เอ้ย อ้าว นั่นยังไม่ถือว่าเริ่มเหรอ นั่นแค่ intro เหรอ สามารถซ่อนอยู่ใต้เตียงในช่วงเวลาสำคัญ สามารถวิ่งได้ เป็นความทรงจำที่ดีจริงๆเลยนะคะ สนุกมากๆเลย ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง <laughs> แล้ววันพรุ่งนี้จะไปทำงานแล้วเหรอ อ๋อ ค่ะ ฉันเองก็ต้องไปแล้ว ภรรยาฉันกำลังรอฉันอยู่ที่บ้าน งั้นเราก็คงเป็นผู้หญิงนี่แหละนะ บายนะแจ็ค ตะกี้เราพูดว่าอะไรนะ <laughs> แล้วตอนบอกว่างั้นเราคงไม่ใช่ผู้หญิง เพราะว่าถ้าเกิด เอ้ย เนื้อตัวฉันโสโปรกหมดแล้วต้องไปอาบน้ำ ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงมาคุยกันในบ้านแบบนี้ แล้วอีกฝ่ายมีภรรยาแล้วเนี่ย ซวยแน่ๆ โอ้นะ โอ้ย ฟิสิกส์แรงเวอร์ โอ้ย โทษ อย่างนั้นก็รู้ว่าถ้าไฟดับมาดูที่ไหน ไปบ้านอื่นได้เปล่า ไม่ได้ บันไดนี่น่ากลัวจังเลย กลัวว่าจะตกเนี่ย ตกได้ไหมเนี่ยเห็นไหมสุดยอดเลยระบบฟิสิกส์ อะไรเนี่ย ของเล่นสำหรับผู้ใหญ่ ล้อเล่นล้อเล่น แล้วมันคืออะไรอ่ะ ฮะ โทรศัพท์ โอเค งั้นตรงนั้นก็คือห้องน้ำจริงๆ โอ๊ย ระบบฟิสิกส์เล่นงานอีกแล้ว แต่ว่าไม่มีห้องน้ำให้แขกเข้าเลยเหรอ อะไร ห้ามแอบมองนะ สบายจังเลย ต้องแต่งตัวด้วยไหม ไปดูทีวีดีกว่า ยังไม่มีอะไรแปลกๆนะ ฟู่ ช่อง7ฆาตกรในเมือง ปกป้องตัวเองจากทุกๆคน เอ๊ะ เขาเรียกตัวเองว่า Bloody Visitor อะใครโทรมา มีคนถูกฆ่าไป 23 คนใช่ไหม มีอะไรตลกเหรอครับ เราดูผ่านกระจกได้ไหม ตกใจ วางไปแล้วอ่ะ แปลกมาก มองไม่ค่อยเห็น ไปดูทีวีต่อดีกว่าแฮะ ฆาตกรในเมือง ปกป้องตัวเองจากทุกคน มีการฆาตกรรมทำร้ายร่างกายอยู่ 23 คดี เขาเรียกตัวเขาว่า ผู้มาเยือนสีเลือด โอ้ยไม่ได้ดูทีวีแบบสงบเลย โอ้ย ไม่เห็นน่ะ ไม่มีใครเหรอ เด็กที่ไหนมากดแกล้งเล่นกันแบบนี้แล้วเนี่ย ตลอดเลย โอ้ย ฉันจะไปทำอาหารละ โอ้ โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง ไหนดูซิว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหน ดีหรือเปล่า อร่อยเลย เค็มนิดๆ เอาล่ะ เอาขยะไปทิ้งดีกว่า ระวังตัวด้วยเนอะ ปิดประตูหน่อยดีกว่า วิ่งด้วย โอเค หวังว่าคราวนี้จะเป็นเรื่องสำคัญนะ โอเค มาสนุกกันเถอะ นี่พวกหยุดรบกวนฉันสักทีได้ไหมมันน่ากลัว อะไรของเขา อุ๊ย โอ้โห นอนเลยดีกว่า โอ้ย ระบบฟิสิกส์สุดยอด จะว่าไปเขาบอกว่าเราซ่อนใต้เตียงได้ เปิดไว้แล้วกันนะ บ้าอะไรเนี่ย เขามาทำอะไรที่นี่ พอละพอละ ฉันว่าฉันแจ้งตำรวจดีกว่า ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ฉันจะเอาไฟฉายบนเตียงแล้วก็ ไปซ่อม เตา ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่า นั่นแหละ <laughs> อะไรก็ช่าง เอาละ ต้องไปซ่อม กล่องฟิว ยิ่งมีปัญหากับทางบันไดอยู่ ขึ้นแล้วมันไม่ยอมให้ผ่าน ฟิสิกส์ก็สุดยอด โอ้ ไม่ได้ผลน่ะ การตัดสินใจนี้ จะส่งผลกับตัวเกม หนีจากบ้านเพื่อกด R ไปต่อเพื่อกด T ไปต่อ ฉันว่าฉันจะไปนอนละ ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นละนะ อันนี้มันอะไรเนี่ย นั่นเสียงเหรอ การตัดสินใจนี้จะส่งผล ไปใต้เตียงหรือว่าไปดูว่าเสียงอะไร ดีกว่า อึ๊บ ไหนอะเสียงอะไร ไม่เห็นได้ยินเลย อยู่ต่อไปแล้วกัน อย่านะ อุ๊ย จะตายแล้วเหรอ คุณไม่ต้องอยู่นานนะก็ได้ เขาเจอตัวแล้ว เฮ้ย ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย เอาล่ะ ทีนี้ก็ออกไป ต้องหนีแล้ว หนีด่วน หนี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 ไปไหนอะ อู้ดีนะที่เราไม่ได้ปิดประตู ไปไหนล่ะ คุณสามารถหลบหนีได้ และเขาก็ไม่เจอตัวคุณ อ๋อ แค่นี้หรอ เอาล่ะ เราจะได้ไล่ตามเสียงกันละ ไปดูสิ เสียงอะไร เสียง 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 เขาอยู่ข้างล่างนั่นกำลังรอคุณอยู่ ตกใจนะอันนี้ เหมือนผีมากกว่าฆาตกร เอาล่ะ ฉากจบสุดท้ายที่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นฉากจบแรก หนีจากบ้าน คุณสามารถที่จะหลบหนีไปจากบ้านได้ อะ ง่ายๆงี้เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Bloody Visitor สำหรับเราเรารู้สึกว่า มันค่อนข้างจะเรียบ แล้วก็ ลักษณะเกมของเขาเนี่ย มักจะไม่ทำให้ฆาตกรโผล่มาให้เห็นแบบชัดๆ จะออกมาแบบแวบๆ เน้นเรื่องของการ jump scare ซึ่งเราว่ามันก็เน้น jump scare มากเกินไปนิดนึง ทำให้ความรู้สึกที่จะอินกับตัวเกมมันค่อนข้าง drop ไปหน่อย ก็เลยให้ความรู้สึกที่ว่าเป็นระดับกลางๆ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ร้ายอะไรมากนัก คือตอนเปิดมามันก็ดีแหละที่เป็นฉากของตัวประกอบ แล้วก็ตัดมาที่ตัวหลักอีกทีนึง อันนี้ก็ถือว่าเขาทำดีนะ แต่ว่าหลังๆมามันเริ่มเรื่อยๆเปื่อยๆ เป็นแนวพล็อตเดิมๆ แบบที่เราจะเคยเห็นกันในเกมสยองขวัญกันบ่อยๆ และรูปแบบมันก็เหมือนกับเกม Last Call ที่เราเคยเล่นไปของเขาด้วยนั่นแหละ คือมีสายลึกลับโทรมา แล้วก็มีคนเคาะประตูข้างหน้า แล้วไม่มีใคร แล้วสุดท้ายก็มาเจอกับฆาตกรในบ้าน มันก็เลยรู้สึกราบเรียบ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ